ทางจมูกทางลิ้นบ้าง ลิ้นมีประสาทรับสัมผัส เต็มไปทั้งลิ้น ถ้ารับกันเป็นอันมากส่วนมากก็รสอย่างหนึ่งไม่มากก็รสอย่างหนึ่งน้อยไปรสอีกอย่างหนึ่ง รสมันจึงต่างกัน หวานถ้ามันเข้มข้นมาก มันก็กลายเป็นขม ขมถ้าจางออกจางออกมันก็กลายเป็นหวาน สุดฝ่ายโน้นกับสุดฝ่ายนี้ น้ำตาลมันทำให้เข้มมากเข้าเข้มมากเข้าก็กลายเป็นขม น้ำตาลที่ขมจะทำให้จางออกละลายจางออกจางออกก็รู้สึกหวานเรื่องหลอกอย่างนี้ แต่ว่ามัน กระทบกับ ระบบประสาท จำนวนประสาทที่ลิ้นมากหรือน้อยเท่าไรนี่ ที่ผิวหนังกันบ้างผิวกายนี่มีอะไรมากระทบ ถ้ามันเป็นของ แข็ง มัน สัมผัสระบบประสาทที่ผิวหนังได้เป็นส่วนน้อย ถ้ามันเป็นของแข็ง มันจะสัมผัสเข้าที่ผิวหนัง ผิวเผินหรือเป็นส่วนน้อยรู้สึกว่าแข็ง แต่ถ้าของนั้นอ่อนนิ่มอ่อนนิ่มเลย มันจะสัมผัสลึกเข้าไปถึงส่วนที่ ของแข็งเข้าไปไม่ถึง ถ้าเนื้อละเอียดอ่อนแล้วเปียกด้วยแล้วก็สัมผัสได้ลึก รู้สึกสัมผัสได้ลึกซึ้ง ของหยาบหยาบ ของแข็งมันถูกเลยระบบประสาทที่ผิวกายน้อยกว่า ถ้ามันละเอียดอ่อนมันนิ่มมันก็ประทับเข้าไปมันรู้สึกได้มากกว่า ถ้ายิ่งทำมันเปียกกันด้วยแล้วมันยิ่งรู้สึกได้มาก ความนิ่มนวลหรือความกระด้าง ที่ผิวกายที่กระทบกันเป็นความนิ่มนวลหรือเป็นความกระด้าง เป็นความลอกของสิ่งที่เข้ามาสัมผัสที่ว่ามันสัมผัสระบบประสาท ที่ผิวหนังได้มากน้อยเท่าไร คุณดูก็รู้ได้ หนังที่แข็งมันฝ่าเท้ามันรู้สัมผัสได้น้อยหนังที่ แขนที่ขาสัมผัสได้มาก ถ้าที่ตรงที่เปียกชื้นที่ละเอียดอ่อน ยิ่งรู้สึกได้มาก สัมผัสได้มากเป็นนิ่มนวลที่สุด เรียกร้องไอ้ความรู้สึกได้มากที่สุดนี่ ความนิ่มนวลหรือความอ่อนความแข็งกระด้างเป็นเรื่องหลอกนะ เป็นความต่างกันของไอ้สิ่งที่มันมากระทบกายกระทบระบบประสาท ขอให้จำไว้สักคำหนึ่งว่าไอ้สิ่งที่เรารู้สึก ไม่ได้จริงตามที่รู้สึก ถูกหลอกตลอดเวลา ทางตาทางหูทางจมูกทางลิ้นทางกายทางใจ ถูกหลอกให้รู้สึกเป็นนั่นเป็นนี่หอมหวานกัน อร่อยนิ่มนวลอะไรต่างๆแล้วแต่ที่จริงมันเป็นเรื่องหลอก เป็นเรื่องขนาดต่างๆที่ระบบประสาทรับออกมาได้ สิ่งที่มากระทบเราเราไม่ได้รู้สึกมันอย่างแท้จริงถูกต้องทั้งหมด เราถูกหลอกอยู่เสมอ ดังนั้นจึงถูกหลอกให้ รักของที่สวย ที่ดูสวย รักเสียงที่ไพเราะ รักกลิ่นที่หอมหวนรักรสที่หวานอร่อยรักสัมผัสที่นิ่มนวลที่สุด เป็นเรื่องถูกหลอก ตามความมากน้อย ของสิ่งที่ระบบประสาทมันสัมผัสได้ นี่เรื่องตาหูจมูกลิ้นกายเป็นอย่างนี้ เรื่องทางจิตทางมโนก็คือว่าถ้ามันสัมผัสได้ลึก มันก็เป็น อย่างหนึ่งสัมผัสได้น้อยรู้สึกได้น้อยก็เป็นได้อีกอย่างหนึ่ง สิ่งใดที่มัน ให้ความรู้สึกกับจิตใจมากก็เป็นอย่างให้ความรู้สึกใจน้อยก็อย่างคล้ายๆกับคลื่นเสียงคลื่นแสงเหมือนกันแต่เราไม่เรียกกันอย่างนั้น ก็เป็นเรื่องหลอกเหมือนกัน จิตจะไหว ไหวไปมากหรือไหวไปน้อยก็ แล้วแต่ความเข้มข้นของอารมณ์ที่มันเกิดขึ้นในจิต คุณจะเรียนเรื่องนี้ในฐานะเป็นวิทยาศาสตร์อันลึกซึ้ง ทางธรรมะก็ได้ หรือจะเรียนมันในฐานะเป็นวิทยาศาสตร์ธรรมดาธรรมดาในโลกนี้ก็ได้มันมีอย่างนี้ คุณไปเรียนเอาเองไปสังเกตเอาเองแต่เรื่องรูปเรื่องเสียงเรื่องกลิ่นเรื่องรสเรื่องโผฏฐัพพะเรื่องธรรมอารมณ์ แล้วก็จะรู้เรื่องตาหูจมูกลิ้นกายใจ อายตนะภายในดีขึ้น แล้วก็จะรู้เรื่องรูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะธรรมารมณ์คืออายตนะภายนอกดีขึ้น แล้วเมื่ออายตนะภายในภายนอกมาถึงกันเข้าเกิดวิญญาณขันธ์ได้อย่างไร เป็นผัสสะแล้วเกิดเวทนาขันธ์ได้อย่างไร เกิดเวทนาขันธ์แล้วมันทำให้เกิดสัญญาขันธ์สำคัญมั่นหมายได้อย่างไร เกิด สัญญาขันธ์สำคัญมั่นหมายแล้วมันทำให้เกิดสังขารขันธ์คิดนึกคิดนึกคิดนึกเกี่ยวกับ เรื่องนั้นจนเกิดการกระทำกรรมขึ้นมาได้อย่างไร ครบห้าขันธ์แล้วใช่ไหม รูปขันธ์ เมื่อตัวอายตนะนอกในถึงกันเข้า เรียกมันเกิดนะถ้ามันไม่ได้ทำหน้าที่เรียกว่ายังไม่เกิด ภาษาธรรมะที่แปลก เมื่อยังไม่ได้ทำหน้าที่ ถือว่ายังไม่เกิด เช่นเมื่อตาถ้าไม่ได้ทำหน้าที่ดูก็ไม่เรียกว่าตาเกิดถ้ามันทำหน้าที่ก็ตาเกิดเมื่อหูได้ยินเสียงก็เรียกหูเกิด เมื่อจมูกได้กลิ่นก็เรียกจมูกเกิดธรรมดาถือว่าไม่ได้เกิดมันก็ตายด้านอยู่ ต่อเมื่อลุกขึ้นทำหน้าที่ใดๆจึงเรียกว่าเกิด ท่านจึงมีการเกิดของตาของหูของจมูกของลิ้นของกายของใจ เมื่อมันทำหน้าที่ เมื่อมันไม่ทำหน้าที่ก็คือมันดับ เกิดดับทางภาษาธรรมะก็หมายความอย่างนี้ เรามีตาหูจมูกลิ้นกายใจอยู่ตลอดเวลาแต่มันไม่ทำหน้าที่ก็เรียกมันดับอยู่เงียบอยู่ตายด้านอยู่ พอมันลุกขึ้นมาทำหน้าที่เรียกว่ามันเกิด ชาวบ้านคงฟังไม่ถูกพูดตาเกิดหูเกิดจมูกเกิดลิ้นเกิด เขาจะเถียงอ้าวมันก็เกิดอยู่ตลอดเวลาล่ะเกิดอะไรกันล่ะ ภาษาธรรมะไม่ถือว่าเกิดถ้ามันไม่ทำหน้าที่ ต่อเมื่อมันทำหน้าที่จึงเรียกว่ามันเกิดนั่น ขันขันขันเนี่ยมันจึงเกิดระดับเกิดระดับเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเกิดเดี๋ยวดับเดี๋ยวขันนั่นเกิดเดี๋ยวขันนี่ดับ ไม่อาจจะเกิดพร้อมกันได้ แต่ก็มีพวกนักธรรมตามศาลาวัดเขาถือว่ามันเกิดอยู่พร้อมกันทั้งห้าก็มี ผมเห็นว่าเป็นไปไม่ได้ถ้าเมื่อบัญญัติกันลงไปอย่างนี้แล้ว รูปขันธ์เกิด เมื่อไอ้ อายตนะนอกในเนี่ยมัน ทำหน้าที่ สังขารอวิญญาณขันธ์เกิดเมื่อไอ้อายตนะนอกในมันทำหน้าที่ เป็นผัสแล้วก็เป็นผัสสะด้วย ผัสสะแล้วเวทนาขันธ์จึงจะเกิด เวทนาขันธ์เกิดแล้วมันจะสัญญาสำคัญมั่นหมายลงไปที่เวทนากันนะ ขันธ์นั้นว่าอย่างไร มันน่ารักน่าพอใจ ว่าเวทนาจากผู้หญิงว่าเวทนาจากผู้ชายเวทนาอะไรที่มัน มีความหมายลึกขึ้นไปอีก สัญญามันหมายอย่างนี้แล้วมันก็คิดที่จะเอาจะได้จะมีจะยึดครองจะทนุถนอมจะหามาไว้มาก ไม่อยากให้ตายไปอย่างนี้ นี่เป็นสังขารขันธ์คิดนึกได้108อย่าง ความจริงมีอยู่อย่างนี้ถ้าคุณอยากรู้จริงก็ต้องคอยสังเกต การคอยสังเกตว่าขันธ์อะไรเกิดขึ้นขันธ์อะไรเกิดขึ้นอย่างไรเมื่อไรเท่าไรนี่ เป็นวิปัสสนาชั้นสูงสุดเป็นปัญญาชั้นสูงสุดเลย วิปัสสนาชั้นสูงสุดคือการ คอยกำหนดการเกิดดับแห่งขันธ์ แต่ยังไม่มากเท่ากับว่าแห่งอุปาทานขันธ์เดี๋ยวจะพูด เพียงแต่คุณรู้ว่า รูปขันธ์ เกิดหรือยังเกิดแล้วดับหรือยังเนี่ย เวทนาขันธ์เกิดหรือยัง สังขารขันธ์เกิดหรือยังอยู่เท่าไร สังขารขันธ์เกิดหรือยังอยู่เท่าไรวิญญาณขันธ์เกิดหรือยังเกิดแล้วอยู่เท่าไรนี่ นั่งคอยกำหนดอย่างนี้เป็นการศึกษาอย่างนี้นั่นคือทำวิปัสสนาชั้นสูงชั้นสูงเลย พอไปกำหนดก็ที่นั่นจิตก็เป็นสมาธิเอง คอยสังเกตกำหนดให้ดีเท่านั้นตั้งใจจะกำหนดเท่านั้นมันเป็นสมาธิพอที่กำหนดแล้วกำหนดไป ก็เป็นวิปัสสนาอ้าวนี่เกิดนี่ดับนี่เกิดนี่ดับนี่ รูปขันธ์เกิดนี่รูปขันธ์ดับนี่เวทนาขันธ์เกิดนี่เวทนาขันธ์ดับนี่สัญญาขันธ์เกิดสัญญาขันธ์ดับ สังขารขันธ์เกิดสังขารขันธ์ดับวิญญาณขันธ์เกิดวิญญาณขันธ์ดับ นี่รู้จักขันธ์ทั้งห้าขันธ์ทั้งห้า ตามธรรมดาที่เกิดอยู่ตามธรรมดา